สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่องเบลล่า ชาแนล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงตามใจปากค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เบลมีเมนูพิเศษมานำเสนอนะคะ ไปย่างตลาดมาจ้ะพี่น้องค่ะตำบักถั่วนะคะตำบักถั่วแล้วก็ไปเจอหอยปังมาพี่น้อง หอยปังหอยปังหอยนาบ้านเรานะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะทุกคน ดูดิหน่อไม้หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ แล้วก็มีสตอค่ะ มี radish นะคะ นี่ค่ะสตอบ่ฮู้ว่าสิกินอันไหนพี่น้อง อันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยากซื้อมาเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้ข้าวเหนียวหมูมานะคะ ข้าวเหนียวหมูทอด นี่มาแอมด้วย ข้าวเที่ยงข้าวเย็นเหมือนเดิมนะคะ ข้าวเที่ยงข้าวเย็น นี่เด้อจ้ะ ข้าวเหนียวหมู มาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็อ่อนๆ หอยปังบ้านเฮาพี่น้อง ปีนี้กำลังจะได้กินจ้ะ หอยปังบ้านเรา มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เห็นน้ำจิ้มหนูบ่ โอ้ย น้ำจิ้มหนู เฮ็ดจะได้จะสิเห็นมันนี่ ทำยังไงถึงจะเห็นน้ำจิ้ม เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ ก่อนจะไปกินนะคะ เบลฝากกดไลค์นะคะทุกคน กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับเบลหน่อยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจเบลในทุกๆคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ เบลสัญญาค่ะว่าจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็จะ 500 ซับแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทำมา 3 เดือนกว่านะ <laughs> เพิ่งจะได้ยังไม่ถึง 500 เลยค่ะ ยังไงก็ขอให้ถึง 500 ซับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ รบกวนกดติดตามให้เบลด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครทำแล้วเบลสัญญาเบลจะไปหาทุกคนนะคะ แต่จะช้าหน่อยเนาะ อย่าพูดเยอะมากินกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวก็อ่อนๆพี่น้อง ตำบักถั่วจ้ะ ตัวเองเอาอันนี้ให้หน่อยดิไม้อะที่เราล้างไว้อะ ลืมใหม่พี่น้อง ใหม่มัดแจว โอ้ย ย่านหมู่เจ้าบ่เห็นนำ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดค่ะทุกคน เลิศ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ทุกคน ใหญ่มาก โอ้ยอยากกินน้ำพริกกะปิเด้เนาะ กับปลาทูตัวใหญ่ๆแหม มันมีหม่องว่างพี่น้อง โต๊ะน้อย ครับ ให้เราว่ากินหน่อไม้กับตำบักหุ่ง กับตำหยังกะซ่างแซ่บ แต่เผ็ดเด้อพี่น้อง มันเป็นหยัง บักหอย หอยปัง แตงกวาค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวอ่อนๆเจ้านี่ ข้าวเหนียวค่ะ สะตอค่ะ สุดยอด ตำบักถั่วตำเอาเจาะ กินผู้เดียวนะจ๊ะ ยังกินบ่เบิด มันสิลืมเปิดไมค์อยู่บ่ข่อย แซ่บ น้ำจิ้มส้มๆ รสค่ะ ข้าวเหนียวไหม น้ำใหม่ค่ะ สะตอค่ะทุกคน ตกซ้ำ พี่น้อง มีลูกมันบ่ นี่นะจ๊ะ
ว้าว
สุดปังค่ะ ป๊าด ข้าวเหนียวคือติดมือข่อยคักเลย ไก่ทอด เห็นไหมจ๊ะ มาจ้ะ ข้าวเหนียวอ่อนแฮง หน่อไม้แซ่บ บีบน้ำมันออกก่อน พี่น้องเบิ่ง แซ่บ ถ่ายรูปจักหน่อย ดีค่ะ ผัดต่อค่ะ ได้ดีค่ะ ครับ เห็นต้อนหนูบ่ สามฝัก 50 บาทจ้ะ เอา บักหอยข่อย บักหอยข่อย แดดกระทบหน้าพอดีพี่น้องอะ หน้าข่อยใสๆ แดดกระทบหน้า แซ่บ แมลงวันก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ เลิศ ตำบักถั่ว ตำเอาเจาะแซ่บๆ ข้าวเหนียวเหนียวแฮง อ่อนๆ แฮง แดดส่องหน้าแฮงพี่น้อง มันสิอิ่มแล้วเลยเนาะ เบิด แซ่บ อิ่ม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ แล้วเบลจะกลับไปให้กำลังใจทุกคนคืนนะคะ สำหรับวันนี้เบลไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เบลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบลเป็นนานๆ นะคะทุกคน บ๊ายบาย